สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ ถ้ำกระแซนะคะ
คืออะไรคะ
ถ้ำกระแซคืออะไรคะเจ้าถิ่น
ถ้ำกระแซก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพราะว่าเป็น สถานที่ทางรถไฟสายมรณะ ได้พาดผ่านนะคะริมเลาะริมเขาและแม่น้ำค่ะ
อืม
แล้วก็เคยเป็นสถานที่ที่
ใช่
รัชกาลที่ 5 เคยเสด็จประพาสด้วยนะคะ
โอ
โอ
ก็จะมี
้
้
ถ้ำเล็กๆริมหน้าผานะคะ ก็ปัจจุบันก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านในค่ะ
อืม
เลิศเนาะ แต่ตอน
วันนี้แม่แต่งตัวมาเต็มมากให้ดู
ดู
วันนี้แต่งตัวมาเพราะว่า พิธีกรรายการนี้เราต้องให้เกียรติอย่างสูงสุดนะคะ
ไม่ได้มีสปอนนะคะ ถ้าสปอนไหนลงก็ได้ขอบคุณมาก
สปอนเซอร์ผ้าไทยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ปะเดินต่อมา
<laughs> อ่ะ มาดูแม่น้ำแควด้านล่างไหมนี่อยู่ด้านล่าง เห็นไหม
ด้านหลังนะคะ
นี่แม่น้ำแคว นี่ไงสวย
อันนี้เป็นแควน้อยนะคะ ด้านหลังของท่านผู้ชมคือแควน้อยค่ะ
ใช่ แควน้อย
ค่ะ
สวย
แควน้อยตั้งกันยังไงกับแควใหญ่
ก็คือมันน้อยกว่าใหญ่ปะ
แควน้อย แควน้อย จุดกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยก็คือสายน้ำคือสายน้ำที่ไหลรวมกันมาภายในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เดินไปได้ไหมเดินไปได้ไหม อืม
ส่วนแม่น้ำแควใหญ่เนี่ยคือแม่น้ำที่มีสายน้ำ จุดต้นกำเนิดมาจากต่างจังหวัดมารวมกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เราเลยเรียกว่าแควน้อยแควใหญ่เพราะว่า ที่มาที่ไปไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะตอนนี้เราอยู่บนรางรถไฟเลยค่ะ เราอยู่บนรางรถไฟนะคะ
บนรางรถไฟบริเวณถ้ำกระแซ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เรียกว่า รถไฟสายมรณะใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะ นี่คือเส้นทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งมีความยาวจากประเทศไทยจนถึงพม่าร่วมระยะทาง 450 กิโลเมตรนะค
ระยะทาง โอ้ไกล
Oh my god
ะ
มาก
ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้ทางรถไฟก็ไม่ได้ยาวเช่นนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ หลังจากจบสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ
อืม
ค่ะ ก็มีการรื้อถอนไปประมาณ 40-50 กิโลเมตรบริเวณ ชายแดนนะคะ แล้วก็บางส่วนก็จมอยู่ใต้เขื่อนค่ะ
อื
ค่ะ ก็ตอนนี้ส่วนที่เราอยู่นี่ก็เป็นส่วนที่มีความนิยมของบรรดานักท่องเที่ยวนะคะ
ม นักท่องเที่ยว
เพราะว่าเป็นจุดที่สวยงาม เป็นจุดที่
ใช่
มีความยาว 80 เมตรนะคะ ก็คือเฉลยศึกได้ร่วมกันสร้างเนี่ยค่ะ
ดูด้านหลัง
80เมตรภายใน 17 วัน 17 วันนะคะ 80 เมตร
สวยไหมคะเนี่ย
สามารถสร้างสะพานขนาดนี้นะคะ
สวยมาก
พาดผ่านภูเขาและแม่น้ำไปด้านหลังเลยค่ะ
อื ม
ดิฉันแบบขาอ่อนเพราะฉันกลัวความสูงแต่สวยมากจริง
ก็แพนกล้องลงไปด้านล่างได้นะคะด้านล่างนี่คือเรายืเรา
ไฟมาก
ถ้าเราไม่ใช่ตุ๊ดที่มีสติเราก็จะตกลงไปได้อะค่ะ
ฉันกลัวมากๆกลัวมากยอก
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบน สะพานรถไฟสายมรณะซึ่งเป็นการสร้างเชื่อม ระหว่างหน้าผากับหน้าผานะคะ รู้สึกว่ามันมีความสูงมาก
บางฉัน
แล้วก็ นิกกี้นางบอกว่า
ค่ะ
กลัวมากไม่ไหวแล้ว
นิกกี้นางบอกว่านางเสียวมากนางกลัวแบบ
กลัวความสูง
กลัวความสูงไง
เสี่ยวท้องน้อยอะเหมือนตอนแบบ
ปวดขี้
เหมือนตอน
<laughs>
อันนี้ความจริงนะคะ เพราะเราอ่ะเคลื่อนตัวกันแบบ ยากมากจริงๆใช
เคลื่อนตัวยากโดยเฉพาะซาชาค่ะเพราะว่ามวลสารของหล่อนน่ะร่วม100
่
กิโลค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าการเกร็งและเสียวเป็นยังไง
<laughs> เกร็งและ
ต้องม
ต้องเชิญ
เสียว
าต้องมานะคะ
มาที่นี่นะคะ
มันมีความ
รับประกันได้โดยดิฉันค่ะ
ใช่
เสี่ยวมาก
ใช่ค่ะ
เสียวมากโดยแต่แบบไม่มีผัวก็เสียวได้อยู่ที่เนี่ยค่ะ
ใช่
เพราะความสูงแล้วก็หน้าผาอันสูงชันนะคะ
อุ้ยนี่ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะโปไปปะคะ
<laughs> ไม่โปค่ะมันเป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะซึ่งสวยออกแบบและตัดโดย
อ๋อค่ะค่ะ ตัดโดยซาชาเองและ
ซาชาอยู่ค่ะ
ออกแบบโดย Pinterest <laughs>
Pinterest นะคะ ส่วนนิกกี้วันนี้ก็คือเขาก็มาหา inspiration ในการโพสท่าถ่ายรูป
ได้อยู่ท่าเดียวเพราะว่าเสี่ยวมาก
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะลงภาพการถ่ายแบบของนิกกี้ให้ทุกคนได้ชมกันว่าอุ๊ย
ใช่ค่ะ ว่านางปังมากแค่ไหน
ปังปุริเย่มันเป็นยังไงค่ะให้มาดูตอนนี้ค่ะ
ถ่ายแบบบนความเสี่ยวนะฮะ
สวย ดูซิดูขนาดนางนั่งคุยเมาส์กันนะคะนาง
ค่ะ
กูได้อยู่ท่าเดียวกูกลัว
ยังมีความพอยเท้าค่ะ นางพอยเท้าทุกสิ่งอย่างค่ะความยาว
อุ้ยท่านี้สวยเนาะ
ยาวมาก มีคนนึกว่านางเป็นดาราไต้หวันค่ะ
งามอ่ะ ใช่เป็นดาราหนังอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ใครไม่พูด
เลิศ หล่อไปนะคะ นิกกี้บอกว่านิกกี้กลัวความสูงนะคะ
มันเดินไปไกลได้แค่ไหนอ่ะ
มันเดินไปได้ถึงที่ทุกคนอยู่ตรงนั้นเลยแหละ
อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ
อุ้ยแรงอ่ะเราจะเดินไปเลยเหรอฉัน
เราก็ไม่ต้องเห็นขนาดนั้น
ใช่
เออไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ไหนลองเล่าซิเป็นยังไงบ้างเสียวไหมคะ
อุ้ย
สูง
เนี่ยเดินไปเดี๋ยวมันก็จะมีแผ่นดินตรงนั้นน่ะ
เสีย มันเหมือนวิววิวตรงขาแล้วอก
ค่ะเชิญค่ะ
แป๊บนึงนะครับพี่เกียรติ
แบ่งกันค่ะ
เอามาหลีกหลบมาซิ
คนหนึ่งก็กลัวความสูง <laughs> เดินเลยลูก
แป๊บนึงนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ โอ้ยฉันกลัว
เดินมาเลยครับเดินมาเลย
<laughs>
ฉันกลัว
นี่คือตุ๊ดกลัวความสูงนะคะ
มันเหมือนขามันแบบวิววิวตลอดเลย ฉันกลัวฉันกลัว ฉันกลัว
ทำอะไรคะเนี่ย
ท่าเนี้ย
กายกรรมเปียงยางเหรอ ตอนนี้นะคะซาชาก็จัดผมจัดเผ้านะคะ
สวย
กว่านางจะสวยได้แบบนางใช้เวลาเยอะมาก ดูจากชุดนางก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะสวยอาหารน้ำนิดนึงดิคะ อุ้ยได้
โอ้ยผมฟู
สวยอยู่
อุ้ยเจสซี่อยากได้รูปผมยาวหนึ่งรูปปล่อยผมแล้ว
นี่คือบรรยากาศ
เป็นภาพ
เดินกลับนะคะ สวยงาม นี่คือรถไฟเลยนะคะ ทางรถไฟนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการเยี่ยมชม
เสร็จแล้วค่ะ
ทางรถไฟสายมรณะนะคะ โดยมีไกด์กิตติมศักดิ์ก็คือซาชาอยู่นะคะ
ซาชาพาทัวร์ค่ะ
ซาชาพาทัวร์ ซาชานี่ก็ เป็นดาราหน้าใหม่ที่แบบมีความสามารถและเหมือนจะมีความรู้ อ๋อ
เอ้า
มีไหม
มีสิ
อ๋อมีเนาะเรียนมาอยู่ เลิศ เดินตรงไปเรื่อยๆก็ได้
กูพูดได้แล้วตอนนี้พวกกูไม่กลัวละ
อ่ะ เอาพูดเลยค่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้คือน่ากลัวมากนะคะที่ฉันพยายามตั้งสติเพื่อไม่ให้เดินตกหลุมนะคะจะบอกว่าถ้าบนแฟชั่นรันเวย์เนี่ย ดิฉันเป็นอย่างนี้แต่คงตายแน่ๆเลยนะคะ แต่ฉันงงมากว่าคนที่กลัวคือมันตั้งสติยังไงมันก็คือกลัวเข้าใจไหมมันยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านได้นะคะ
อืม อืม
แต่ถ้าใครนะคะอยากมาทดสอบความเสียวนะคะ ขอเชิญนะคะที่อะไรนะ
ทางรถไฟ
ทำกระแส
ถ้ำกระแซทางรถไฟสายมรณะ
ถ้ำกระแซ นะคะ
อืม
รถไฟอะสายมรณะแต่เราห้ามมรณะนะคะลูก
ของเรามรณาค่ะ สวย เพราะว่า
เราต้องมีมรดกไว้ให้ลูกหลานนะคะ
ตุ๊ดไม่มีวันตายค่ะ <laughs> เพราะว่าลูกหลานเราก็จะกินน้ำลายกันไปเรื่อยๆค่ะ สวย
ตุ๊ดก็เหมือนแมลงสาบฆ่าไม่ตาย่มีหลายชีวิตมากกว่าแมว9ชีวิตนะคะลูกทุกคน
ใช เลย อ่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าถ้ำ
แบบ
ประแส
ทำกระแส
กระแส
มึงกันทุกที่เลยไม่เคยถูกเลยติ
ไม่ใช่กระแส
ถ้ำกระแส
กระแสอ่ะ
Buongiorno, mi chiamo Niki. Piacere. Arrivederci. Ciao.
Good morning. My name is Sasha. Welcome to the Heritage of Thailand.
นั่นไง
Bonjour tout le monde, je m'appelle Jay-Z, je viens de la Thaïlande. จุงกะแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคเนีย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปราสาทเมืองสิงห์ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลสิงห์อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็น ปราสาทสวยงามมาก ซึ่งสร้างด้วยศิลาแลงนะเจ้าคะ
ค่ะ
นี่เธอเปิดด้วยภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเขมรบานเฮยนะยายเขมรนะ
เธอพูดได้เหรอ
พูดไม่ได้
นางมาจากไหน
<laughs> ผ่านไปแล้ว
บ้านเธอมาจากไหนคะ บ้านเธออะ
อันไหนแล้วเรื่องภาษาเมืองสิงห์ให้ฟังหน่อย
เผื่อ F เออปราสาทเมืองสิงห์ค่ะ และ
ปราสาทเมืองสิงห์เนาะปราสาทเมืองสิงห์ก็เป็น
เออ
พูดง่ายๆก็คือเป็นหนึ่งในประจักษ์พยานเขาเรียกไงอะ
หลักฐาน
หลักฐาน
เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้อย่างดีเลย
ยังไง
ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นตะวันตกสุดของทาง ประเทศไทยของเราใช่ไหม
ว่าไป
ก็คือเป็นสถานที่ที่บ่งบอกว่าเนี่ย อิทธิพลของขอมโบราณเนี่ยได้แผ่อำนาจมาจนถึงตะวันตกสุดของอาณาจักรไทยของเราซึ่งเมื่อก่อนเราก็น่าจะรู้ว่าเนี่ยอาณาจักรมันก็จะมียิบย่อยมาอะไรมากมายจริงๆเมื่อก่อนตรงนี้อาจจะเป็นของขอมจริงๆก็ได้แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแบ่งดินแดนกันทีหลัง แล้วก็ที่สำคัญก็คือสถานที่ตรงนี้ เป็นอิทธิพลการสร้าง ก็คือเป็นพุทธศาสนาเหมือนกันแต่การเชื่อเรื่องเทพโดยเฉพาะ เทวรูปของพระโพธิสัตว์ อวโลติเกศวรเนาะด้านในเดี๋ยวค่อยไปดูกันอ่ะ
อืม
ปราสาทว่าไงคะไกด์กิตติมศักดิ์ของฉัน
ค่ะ ตอนแรกนึกว่าสะกดด้วยปรสระอา <chuckles> ปราสาทเพราะว่าเห็นหน้าเจสซี่แล้วนึกอ้อปราสาท แต่จริงๆแล้วเรามาเที่ยวชมปราสาทนะคะปรสระอานะคะ
อ๋อปราสาทแต่ฉันน่ะเป็นปราสาทไง
ใช่
สวย
ก็
<laughs>
นะคะก็ปัจจุบันก็เหมือน ปราสาทหลายๆที่นะคะที่ มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะจากการนับถือเทพเจ้าฮินดูนะคะมาเป็น
ใช่
พุทธศาสนานะคะซึ่งจากการที่ได้ค้นพบ พระโพธิสัตว์นะคะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะก็
หลักฐานใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่เนาะ สมัยก่อนเนี่ย ขอมเนี่ยก็จะนับถือศาสนาก็คือเป็นฮินดูนี่แหละแต่ว่าหลักๆคือเขาจะนับถือพระศิวะเป็นใหญ่ก็คือลัทธิไสยวนิกาย และหลังจากนั้นพอมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของกษัตริย์ ถ้าเป็นอีกองค์หนึ่งเขาเชื่อในพุทธศาสนาก็เปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนาแต่ไม่ได้เป็นเถรวาทเหมือนปัจจุบันเป็นมหายานอ่ะต่อค่ะคนสวย
ค่ะ ก็เท่าที่เจสซี่พูดมานะคะ คือทั้งหมดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปชมด้านในดีกว่าเนาะ
นิกกี้ยังไม่ได้นี่เลยเธออ่านมาว่าไงบ้างคะ
ดิฉันรอบนี้มานะคะ ดิฉันมีความรู้เยอะมากจากการอ่านไกด์บุ๊ก
อ่านไกด์บุ๊ก
มากกว่าสิ่งที่พวกเธอพูด
<laughs>
เอาละค่ะด้านหลังเรานะคะก็จะเป็นปราสาทโบราณสถานหมายเลขที่1นะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวใจและเป็นหลักของเมืองสิงห์เลยก็ว่าได้ในอดีตโบราณนะคะเพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปสำคัญอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะแล้วการที่เราจะลอดผ่านปราสาทเข้าไปเราต้องผ่านซุ้มประตูซึ่งภาษาคแมรโบราณเรียกว่า
ใช่
โคปุระนั่นเองนะคะ
โคปุระนะคะ
แล้วรายรอบเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าบรรณารายซึ่งคืออะไรดิฉันยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไปดูก่อน
เป็นนารายณ์ก็คือล้อมๆนั่นแหละนี่แหละอยู่
ค่ะ
ก็คือบารายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ข้างๆเนี่ย
บรรณาลัย
อ่ะ
ไปดูกันค่ะ
ไปดูกันข้างใน
ไปดูดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
ดีกว่านะคะถ้ากระเทยอองแล้วเออแล้ว
ใช่ผิดถูกยัง
สตันแล้ว
อ๋อง
ผิดถูกยังไง
อ๋องยาคุมอีดอก
ผิดถูกยังไงคอมเมนต์ด้วยนะคะใต้ภาพ
ใต้คลิปนะคะ
อ๋อผิดถูกก็ไม่ยอมรับค่ะว่าผิดค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเรายังรอแจกรางวัลนะคะเป็น10คำถามในการหาหลัวเด็ก
10 ทริค
สายฝอ 10ทริคค่ะ
10 ทริค
ทริคในการพิชิตใจ บ่าวฝรั่งนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ไปดูข้างในกันค่ะไป
ไป
ปิ้ว
คาเมราบ้านเฮ้ย Welcome to Thailand อย่างไปวัสัน
สองสาวเมื่อกี้ไปดูอะไรมาจ๊ะ
เมื่อกี้พอดีพี่เขาขอเป็น
แม่ฉันสวยมาก
backup ให้นิดนึง
แม่ฉันเลยได้เป็นนางแบบหลังค่ะ
พรีเซนเตอร์เลยใช่ไหม
เบื้องหลังความสวยของกาสลอง
คำว่าเบื้องหลังนี่เขาต้องการให้เธอกางร่มกว้างๆปิดทางใช่ปะ
ลมฉันสวยไหมล่ะ
สวย
จองมาจากสันกำแพง
ได้กับเจ้า
ดูการเย็บด้วยได้นะ มีหลากหลายสีเนาะ ตั้งใจประดิษฐ์ประดอย
ตั้งใจนะเจ้า คุณค่าที่ใครคู่ควร
กู
ไอ้ยะ
ขออนุญาตขอช็อต
ช่วงนี้ก็
ลุงพาโฮมาเที่ยววัด
เมื่อวานฝนตกใช่ไหมคะคุณขาดูด้านหลังสินิกกี้
ตาเขมร
ปราสาทด้านหลังเป็นไงมั่ง
สวยมากนี่ก็หอมจัง
โอ้ดูความอลังอะค่ะ ดูสิ
อลัง
ใช่ พาเจ้านางมาเดินนะคะ
เจ้าทิพย์
ใช่ดูสิ เราแบบไม่อยู่แบบ
เจ้าทิพรส
อะไรนะนิกกี้ว่าใหม่สิเจ้าอะไรนะคะ
เจ้าทิพรส ขอบคุณสปอนเซอร์ยังเนี่ย
เดี๋ยวมาขอบคุณข้างหน้า
<laughs> ขอขอบคุณ
งามดูสิ เนี่ยถ้าเราไปนครวัดก็ไม่ต่างกันหรอก มีความชื้น
จะมาคลาย
ใช่ไปขอบคุณสปอนเซอร์กันตรงนู้น ดูสิ ดูความไอ้นี่นะคะ ความ
ไม่ถ่ายอีกมุมนึงหรอข้างหน้า
สมบุกสมบันของเรา ตรงนี้ได้นะ
และจบรายการด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะจากสปาเกตตี้โบโลญญาไม่มั่นหน้าก็อย่ามาปราสาทเมืองสิงห์ค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราช้างขีบแมลงปอถ้าไม่พอให้ไปขอที่ซาชานะคะ
ขอขอบคุณร่มสันกำแพงกันได้ความด้านแต่ไม่กันหน้าด้านนะคะ
และ
ก่อนจากกันนะคะอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดแชร์และอีกที่สำคัญก็คือช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์ สถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวถ้าเรามีเงินเราจะไปค่ะ
ถ้าชอบนัชชาชานะคะก็คอมเมนต์ด้วยนะคะเผื่อได้มาร่วม EP อีกนะคะ
โอ้ยซาชาเป็นดาราหน้าใหม่ที่สวยยังไงก็ต้องได้มาอีก
จริงค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็ ขอจบทริปกันเพียงเท่านี้ จะไปเจอกันที่ใหม่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ
ไปเร็วเดี๋ยวรถติดบาย
บายสวัสดีค่ะ